ครับวันนี้ครับมื้อนี้ พรานใหญ่พาลุยมื้อนี้มา ลงปลาบ่อหารเอามือสามหมื่นมื้อ บ่อละสามหมื่นหารกัน
ปัดล่ะ
โย เกษตรวิสัยมื้อนี้ นั่งกินข้าวไม่กินข้าวพี่น้อง กินข้าวกิน ปลาน้ำกัน ครับฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่อง ยูทูป พรานใหญ่พาลุย มากับพรานโจกับพัน เก้า
วันนี้หนองพันห้าร้อยบาท กำลังเตรียมตัวลงเลยนะ มากับทีมงานลุงใหญ่ พาลุย
พรานใหญ่
พรานใหญ่พาลุย
มีเรื่องใส่ไปบ้านบ่ละมือ
อ้าวนี่
โอ้โหฟ้าเจ้าฟ้าเราให้เจ้าปลานี้
อาร์ต อาร์ต อ่า อ้าวไอ้นิกนิก เออเอาตะโจตะโจ
ยับไป ยับไปเราบ่ได้บุญ
อืม
ไปจอดแถวของไอ้บันแล้วอันอันอันแถวกลางกันยศยับไปจะไปให้เสียแดงยับมาทางนี้บัดนี้ แพ้ขึ้นแพ้ขึ้นเลยนี่มึง
ว่าเราเราสิตกเลย
จากมึงนี่นี่บ่ได้ฟันเด้ ต้องหามันต้องเสียต้อง
นางแค่ทีเราจะได้
ยังอยู่คนหนึ่งอยู่วันฟันก็ไม่อยู่
ตอนนี้กำลังเตรียมตัว ใกล้จะลงแล้วนะครับรอสักครู่ จะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเขาหน่อยนะครับเครื่องเขาสูบน้ำข้างๆนี่นะครับ
เขาก็เลยมาด้วย ตัดก้อนก็ไม่หัวจะของที่ชุดไหนเดี๋ยวก็ไม่เฮ็ด ได้ว่าเอาปลาขึ้น โอ้เอาสองหนองเลยบอกว่านะ มีเงินลงตัวเด้อ อยากไปขี่เลย เนี่ยสองแถวนี่สามแถวนี่ห้านี่หกสี่
เรากำลังนั่งแหแล้วนะเตรียมตัวห้างแหกันแล้ว
หอยร้ายหลายตัวเอง
อยู่ในแถวนี้อยู่ในแถวนี้มีเท่านี้ เราจะบ้านไปทาง
นี่หยัง
เสื้อดำ
นี่เสื้อดำนี่บ่ ผ้าขาวเนี่ย
คุณหนึ่งที่บ้านไม่ทางที่เลย
สามเอาลงมือจวด เป็นอย่าง
ปลาที่เต้นเต้นเลย
ตอนนี้เราเป็น
จวดแล้วนะครับจวดแล้วแตกสวดสวด ปลาขาวซอยเพียบเลยนั่น นั่นปลาขาวซอยเอ้ย อืมโดนมองกูแน่แล้วตอนเนี้ย
อะไรนะอะไรมันบอสอ่ะนะ
เออตัวน้อย
บอสอยู่นอกแหเหรอ
อ่าลุงใหญ่สู้ๆลุงใหญ่สู้
เตรียมถึงรถไปดู เอาผูกจะทำอะไรไว้ ขึ้นแล้วหนึ่งสอง
ๆเอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้
โอ้คนละรู้กับ
โอ้ ไปแล้ว แผลหลุดไปแล้ว โอ้โห ไม่หมานเท่าไหร่เลย
ตัวสำคัญ
ตอนนี้
มาแล้ว
ตอนนี้เนี่ย ไม่ตื้น
แต่อ้วนแต่อ้วน
แดงถือแล้ว
เอาเพื่อนนั้นขึ้นแบบนี้เนี่ย
ขึ้นรถไปดู
อย่างหรอ
ไม่มีใครถูกปลาใหญ่มีแต่ปลาน้อย
ไม่ใช่ถูกปลาใหญ่ลงไปแล้ว
ปลาอะไร
ไม่ถูกปลาใหญ่ตัวนี้
อ๋อ
ปลากินก็ไม่ปลากระโหปลากินนี่มันหรอ
แดงเรา
อยากจะน้ำหมดกัดเบื้องปลากับพวก
หาทีแล้วหาที ปลาขาวสร้อย เอาบาทสองบาทสองลงแล้วจวด จวด
อันนี้ตัวเป็นไงเนาะ
ว่าต้องกันอยู่เรื่องวางเขาจะไปหาปีกันยังไม่มีประเด็นเขา
ไปก็ให้ อานางอาหมวยอาลุงอาตุ้งตากแกหมดแล้ววัน เขาจะของครัวในกระมังไอ้ในถังอยู่เนี่ยก็ได้บอก ของครัวแต่ว่าเขาเกี่ยวตากก็ได้ผมตัวเขาก็เลยประกล้าตากเจ้าของบ่ได้ซื้อเบิ่ง ตายแห่ถึงแพ้เลยว่ะดิ
อุ่นร้อยแผ่น สำนักคนมันจะเอาไปอยู่
ผมมันไง เสียแดงก็ถือดีเว้ย
อ่าอย่างที่ต้องมีปลาแบบเนี่ย
ปลารุ่นเดียวกันเลยทั้งหมดเลย เอาบาทสองขาวสร้อยติดแล้วหลายตัวเหมือนกันโอ้ยเพียบเลย ขาวสร้อย
มันไงขึ้นหรอเอาเนี่ยเนาะ เอามันไงก่อนเนาะ
ปลาขาวสร้อยไข่ทุกตัว ลุงใหญ่บาทสาม
ยังล่ะ
ยังเลย ยังนี่เลย
ฮะ
ผมยังพูดเลย
หูยัง
ยังละบาด
ครับ
ตาดีดอกว่าบัด วันเขาออกจากตลาดมามานั่งใจกันมาแล้วหลับ โอ้โดดไปปากกระมังโหลดนะ
พุ่นน่ะ
บาสาม เขาตะคาก
โอ้ไม่ได้หลาย
ปลาขาวสร้อยตัวยังใหญ่ไข่ทุกตัว
ไม่นั่งรับตกน้ำเด้อ
ปลาอะไรปลาอะไร ปลายี่สุกหรือปลาโฮ
โอ้ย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 
อุ้มไว้อุ้มไว้ <laughs> บาดเสียว
ปลากระโฮ
โอ้โห
โอ้โหบ่
ตอบอะไร
จับแน่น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  รุดรุดรุด
อุ้มก้อนไว้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บาดเสียว
นอนอนอ
โอ้กระโหใหญ่กระโหใหญ่กระโหใหญ่ ปลากระโหใหญ่ปลากระโหใหญ่ขึ้นแล้ว ตัวที่สอง เมื่อกี้ตัวย่อมเป็นตัวหนึ่งแล้วตัวย่อมย่อมเป็นตัวหนึ่ง นี่ตัวที่สองครับ ฮะ ยูทูบ ฮะ ตอนเนี้ยช่องทุกช่อง นี่ใครลุงใหญ่ลุงใหญ่ลุงใหญ่พาลุยโน่นโน่นโน่น พรานใหญ่พาลุย อ่าเนี่ยตัวยังใหญ่เลย สี่โลกว่า
จะบ่หารสองปัญหา เดี๋ยวว่าได้สำเร็จ ถือว่าผ่าน พรานใหญ่พาลุย น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องพานใหญ่พาลุย หรือพานโจ พัน พันเก้าหนึ่งพันเก้า พันหัวกันหนึ่งไม่ได้ไป โอ้ เบิ่งเอาดิพี่น้อง สรุปแล้ว เหลือพัน ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วนะครับ ขอปิดทำไมครับเดี๋ยวค่อยเบิ่งคลิปต่อไป